ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เอาเลย จ้า
นี่ประกบอย่างนี้นะ ประกบอย่างนี้เลย แล้วนี่นะ เราประกบอย่างเงี้ยมือเราจะไม่เปื้อน รีบกินรีบกินเอาคำใหญ่เลยเดี๋ยวคุณแม่เห็น
อันนี้เลย
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเลยนะ
เฮ้ยเร็ว
มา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 ไปพวกเราไปทำงานกันแล้วพวกเราเอ้ยไปไปไป
กินเขาใหญ่
ทำงานกัน
ไปไปไป
อะไรคะได้กลิ่นอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
อะไรคะคุณแม่
ไข่ทอดอะไรเปล่าไข่ทอดหมูเปล่า
ไม่มี ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมู
กินอะไร
กลิ่นพิซซ่า ไม่มี เสียงสูงเสียงสูงมากเลยเปิดรายการก่อนโอ้เสียงสูงแบบจับได้เลยอ่ะจับได้เลยมาเปิดรายการคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดี
เปิดรายการก่อนเปิดรายการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น
พิซซ่าอะไรล่ะคุณแม่ไม่มี
ไอ้ยะ
แต่จะว่า
แหมนึกว่าไม่กินกับเขาด้วย
เหยาะน้ำปลาร้าสุนารีไปหน่อยมันแซ่บขนาดค่ะคุณแม่ค่ะ
โถ
ไม่คิดจะเรียกกันสักคำนะแต่ถ้าเรียกเมื่อกี้คุณแม่ก็จะออกมากินด้วย
อ้าว
โอ้ยเราก็กลัว
เก่งใจ
ไม่เห็น
ว่าคุณแม่จะ
อ่ะ
ต้องแอบเลย ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
อ๋อเหรอไม่ดีเหรอคุณแม่เหรอ
ทำไมอ่ะ ก็คุณแม่ด่า
ไม่เลยรู้ไหมเวลาทำแบบนี้มันเกิดปมในอนาคตได้ซึ่งมันเกิดแล้วกับคนคนหนึ่งเป็นแขกรับเชิญเรา
ปมอะไร
นี่แหละเดี๋ยวเรียกมาถามนะขอต้อนรับน้องต้องค่ะ
ครับ
เอามาบอกมาฝังใจเป็นปมเรื่องพิซซ่ามันมายังไง
ยังไงลูก
มันเป็นปมตอนเด็กๆเนี่ยตอนเรา2-3 ขวบเนี่ยเราไปเล่นบ้านเพื่อน มันฝังใจอยู่ในกระดูกดำแม่
เอ๊ะฝังใจไหมกระดูกดำ
ไม่ได้ มันอยู่ในกระดูกดำ
เครื่องอะเนาะ
ก็คือเรากำลังแบบเล่นสนุกสนาน
อ่าฮะ
พ่อกับแม่เขาสั่งพิซซ่ามาทาน
อ่า
เด็กกับพิซซ่าเป็นของคู่กันแม่
อ่าฮะ
ของโปรดเขาบอกว่าให้เราออกไปนอกบ้านก่อน เพื่อที่จะให้ลูกเขาเนี่ย
กินข้าว
ครอบครัวเนี่ยนั่งกินพิซซ่ากัน แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากกินอะแล้วเราไปเล่นกับลูกเขาอะทำไมไม่ชวนเราไปกินบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆก็ต้องแบ่งนะถ้าเป็นเราเราต้องแบ่ง
แม่ นิดหน่อย
ยังไงเราก็ต้องแบ่งนะเจเนาะ
<laughs> ไม่ในใจหนู
แล้วถ้าเราเป็นต้องเราก็จะไม่ไปไม่เอาหนูจะขอกินด้วยจะหน้าด้าน
คืออยากกิน
แต่ถ้าเป็นทุกวันนี้ล่ะใช่ไหม
ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวฉันทำให้กิน
ก็นี่แหละเพราะแค้นจัดนี่แหละคุณแม่ตอนนี้นะต้องเลยเป็นเชฟทำอาหารอิตาเลียนที่เก่งมากๆลูกทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้หนูก็เดินทางมาทางอิตาเลียนพิซซ่าพาสต้าทุกอย่างที่เป็นอิตาเลียนหนูทำได้หมดเลยใช่ค่ะ
ที่เป็นอาหารอิตาเลียน
ทำขายที่ไหนบ้างลูก
ตอนนี้ก็ขายในเพจขายตามตลาดนัดออฟฟิศตอนเช้า
อ๋อ
นี่ข้องใจเรื่องชื่อร้านมากครัวแล้วแต่ตุ๊ดแสดง
แล้วเพจล่ะเพจก็แล้วแต่ตุ๊ดไหม
เพจก็ครัวแล้วแต่ตุ๊ด
อ๋อ
ใช่ไหมหนูว่า
ใช่ หนูแม่ขนาดนี้แล้วมันยังไง
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแล้วแต่ตุ๊ดล่ะลูก
ก็มันเกิดขึ้นมาจาก เป็นแฮชแท็กใน Facebook ก่อนเราเรียนอาหาร
ค่ะ
แล้วเราก็เวลาเราโพสต์รูปอาหารเราก็จะแฮชแท็กว่าครัวแล้วแต่ตุ๊ดตลอดเวลา
ลูกคิดเองเหรอชื่อนี้
เออ
คิดเอง
ชื่อเก๋มากคุณแม่ชอบ
คน เราก็จะแบบแฮชแท็กตลอดเวลาแล้วเหมือนแบบว่าพอเราเรียนจบ
เออ
เออ
เราไปเปิดร้าน
อ่า
เราไปเปิดร้านเสร็จปุ๊บเรามีปัญหากับหุ้นส่วนใช่ไหมแม่
อ่า
พอเรามีปัญหากับหุ้นส่วนเราแยกตัวออกมา
อ่า
แยกตัวออกมาเสร็จปุ๊บเราจำได้ว่าเรามีแฮชแท็กหนึ่งที่เราแบบติดตลอด
เออ
อือฮึ
แล้วเราก็เลยเอามาสานต่อเป็นเพจครัวแล้วแต่ตุ๊ดขึ้นมา
เอาชื่อนี้เลย
แล้วแต่
เอาชื่อนี้เลยใช่
มาดูไหมฮะว่าอาหารน้องๆที่เอามาวันนี้มีอะไรบ้างเอาเด็กๆยกมา
นั่นสิ มา
นี่อ่ะมา
น่ากินเนาะ
เริ่มจากตัวนี้นะครับเป็นสเต็กปลาแซลมอนกับซัลซ่ามะม่วงครับทานคู่กับข้าวไรเบอรี่คีนัว
ค่ะ เออ
แล้วตัวนี้เป็นอกไก่อบเลมอนครับ
เหมือนคลีนเลยนะลูกเนาะ
ใช่แล้วตัวนี้เป็นสันในหมู
อืม
อบปาปริก้าครับผมตัวนี้
ไม่มีน้ำมันเลยนะทุกอย่างไม่มี
ไม่ใช่น้ำมัน
เห
น้ำมัน
ใช่ตัวนี้เป็นปลากระพงนึ่งสมุนไพรครับ
รอ ปลากระพงนะและอัน
อือหือน่ากิน
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เป็นสลั
นี้เป็น
อ่า
ดอกไก่
อกไก่นะลูกนะอันนี้ก็น่ากิน
ครับผม อันนี้เป็นไก่เงาะ
ไก่งอคือ
ไก่เงาะคือแม่เคยกินต้มจืดแล้วมันมีก้อนหมูก้อนอะไรที่มันอยู่ในต้มจืดไหม
โอ้นั่นนะแย่งกันหน้าดูเลยก้อนหมู
ใช่คือเด็กอ้วนจะชอบ
แม่
มีวุ้นเส้นด้วย
แล้วหนูชอบหนูก็เลยเอาวุ้นเส้นมาใส่เอาอะไรมาใส่มันรูปร่างเหมือนเงาะหนูก็เลยเรียกว่าไก่เงาะ
อ่า
แล้ววันนี้มีอะไรสดๆมาให้คุณแม่ทานบ้าง
วันนี้หนูจะมาสอนแม่แม่รีเส้นพาสต้าเป็นพาสต้าเส้นสดแบบ
อ๋อ
อ่ะมาถุงมือแจก
อิตาเลียน วันนี้จะทำเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ว้ายเราชอบคาโบนาร่า
แต่เป็นคาโบนาร่าแบบอิตาเลียน 100% ก็คือเราจะไม่ใส่ ครีม
อ๋อเหรอ
จะเป็นไข่แดงกับชีสแล้วก็เบคอน
เอาเลยลูกอันนั้นนะแม่ชอบไม่ต้องคลีนนะแม่ชอบ
เดี๋ยวหนูจะรีดโชว์รีดเส้นกัน
ทำตามนะ
อันนี้แป้งอะไรอะลูกนี่แป้งอะไร
คุณแม่ทำตาม
อันนี้เป็นแป้งพาสต้าครับเป็นแป้งอเนกประสงค์ผสมซาโมลิน่าครับ
อันนี้คือทำตั้งแต่เส้นเลยนะเนี่ย
ใช่
ยังไม่ทำเสร็จเลยอร่อยแล้วเนาะ
เห็นบอกว่าหนูไปฝึกงานที่อเมริกามาปีนึงเหรอ
ใช่ไปฝึกมาปีหนึ่งหนูไปอยู่ครัว
ที่ ไปเรียน
fine dining ของโรงแรม 5 ดาวของที่นู่นเลยค่ะ
เหรอลูกเหรออเมริกาได้ผัวฝรั่งมั้งไหมลูก
ใช่ แม่มาพูดไม่ได้แม่มาพูดไม่ได้อะ นี่แม่แล้วเราก็รีดอย่างนี้นะคะ
อ๋อนี่อย่างงี้
นี่เลย
ต้องจ่าทำไมเส้นลูกไม่ไปซื้อให้มันแบบเป็นสำเร็จหรือทำไมต้องทำเส้น
เออ
แม่ความตุ๊ดอ่ะมันกิมมิกอ่ะแม่มันก็ต้องแบบว่า
กิมมี่
ถ้างั้นต้อง
มัน มันต้องไม่เหมือนคนอื่น
ใช
เราพูดได้ไม่ต้องจ๋าว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเจอการปฏิเสธไม่ให้กินพิซซ่าในวันนั้นทำให้เรามาไกลได้ขนาดนี้
่ ถูกต้องใช่มันเป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันอะแบบเหมือนเราหมดหวังเราแบบเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงเรื่องเนี้ยแล้วเราก็จะแบบไม่ได้ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำมันให้ได้เพราะว่า
ต้องขอบคุณ
จริงนะ
มีคนรอเหยียบฉันอยู่
เขานะ เอออะต้องจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณเขานะทำให้เรามีแรงผลัก
จริง มีแรงผลักดัน
ใช่
ดันนะลูกนะ
ขยันตอนนี้นะเขาบอกว่ามีเงินเก็บเป็น
อืม
เราต้องพับ
แสนตั้งแต่ยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยเลยนะ
เราต้องเราที่สุด
แล้วหนูเห็นบอกว่าเรียนจบถึงเมืองนอกเมืองนาทำไมหนูไม่คิดจะไปเป็นเชฟดังๆตามโรงแรมต่างๆอ่ะลูก
หนูไม่ชอบเชฟโรงแรมเพราะว่าโรงแรมมันจะมีกรอบคือมันจะเป็นรูทีนว่า
เออ
มาถึงต้มผักมาถึงหั่นผักยืนเด็ดใบกะเพรา8 ชั่วโมงหนูไม่ชอบหนูชอบความเป็นอิสระความเป็นฟรีสไตล์ความได้คิด ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง
เอาก็ตอบไปแล้วจ้ะลูก
แล้วมันเป็นลายเซ็นของหนูเลยเนาะเนี่ยเห็นแล้วนะพี่ตั๊กเนาะเนี่ยตอนนี้ถ้าพูดถึงถ้ารายได้ที่มาจากสายอาหารของต้องมาจากทางไหนบ้างอ่ะหนึ่งเพจได้เงินไหม
ใช่ หนึ่งเพจได้เงิน
เพจอ่ะ
ตอนเช้าก็ไปขายตามตลาดนัดออฟฟิศวันจันทร์ถึงวันเสาร์หนูก็มีหนูมีงานประจำ
ทำงานประจำด้วยเหรอลูกเหรอ
ทำไมยังต้องทำงานประจำอยู่ล่ะ
หนูอยากฝึกฝนอยาก practice skill ของตัวเองไปเรื่อยๆบางเราไปทำงานประจำเราเจอเชฟใหม่ๆเราเจอเทคนิคใหม่ๆในการทำอาหารแล้วก็มาเอามาลงกับที่
กับของของเรา
ใช่
เหมือนหนูไปเอาวิชาใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณเรียนได้ตลอด แต่ว่าวิธีการเรียนของต้องคือเรียนแล้วต้องได้เงินด้วยเป็นอาชีพด้วย
คือประเด็นคือเราไม่มีเงินไป
ไปจ้างเขาเรียน
โรงเรียน เสร็จแล้วครับ
มันแบนขนาด
ได้แล้วได้แล้วอ้า
เฮ้ยอ๋อเอ้ยสวย
อ๋อเนี่ยคนเขาถึงชอบกินเส้นสดรู้ไหมเพราะว่า
อ๋อคุณแม่เหรอ
อ๋อมันเสร็จนี่ต้มเลยกี่นาทีต้องจ๋า
ประมาณ1 นาที
1 นาทีเหรอลูกเหรอ
ก็สุกแล้ว
และไหนแผ่นพิซซ่าหนูต้องทำยังไง
แผ่นพิซซ่า
เชิญค่ะเชิญไปควงกันค่ะเดี๋ยวฉันต้มให้
มา ควงโจหน่อย
ยังไม่ได้หวัดดีแม่เลยแม่จ๋าหวัดดีจ้า
เห็นบอกว่าให้คุณแม่ทิ้งงานเลยใช่ไหม คุณแม่ทำอะไรมาก่อนคะคุณแม่ขา
ค้าขายของชำแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อ
และทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ขายมาช่วยเขา
มาเป็นผู้ช่วยเหรอแม่เหรอ
ไอ้ยา
ต้องเก่งมาก
ไอ้ยา
เนี่ยแม่หนูได้ข่าวมานะว่าต้องเนี่ยเป็นคนเยอะมาก
ไม่น้อยใช่ไหม
เยอะเรื่องอะไรเยอะเรื่องอะไร
ใครมาให้ฟัง หนูเยอะกับทุกสิ่ง
พักก่อนแม่บอกให้พักก่อนค่ะน้องต้องมีความเยอะเรื่องอะไรเดี๋ยวมาเฉลยกัน
เยอะอะไรบ้าง
การทำอาหารของหนูเนี่ยคือต้องเป๊ะต้องแบบถ้าขึ้นชื่อว่าครัวแล้วแต่ตุ๊ดคือต้อง QC ทุกอย่างแต่ทะเลาะกับแม่บ่อยมากเมื่อคืนเลยแม่ปอกมันหวาน
แล้ว
ว่าแม่ทำไมไม่ต้มทั้งเปลือกแม่ก็ไม่ฟังแม่ก็ปอกเห็นไหมเนี่ยมันดำมันดำ
โอ้
ใส่ใจ
ว่าแม่ทะเลาะกันบ่อยไหมแม่จ๋าตีกันบ่อยไหมแม่
แม่เห็นบอกว่าไม่พอใจบางอย่างเททิ้งหมดเลยเหรอแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูอยากให้เขาพักความจริงสาเหตุที่หนูมาขายเนี่ยหนูก็อยากให้เขามีอะไรทำอย่างพวกผักอะไรเขาหั่นเองหมดทุกอย่างนะ
แม่ช่วยอะไรบ้างทุกวัน
แม่ก็จะช่วยหั่นผักอบไก่นะคะ
ดีสนุก
ทำไก่เงาะ
อบขนม
หุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนพวกงานปานีตอะไรเงี้ยหนูก็จะทำเองพวกการดีไซน์เมนูหรือว่าการตกแต่งอะไรเงี้ยหนูก็
ถ้ามันไม่สวยไม่ได้ดั่งใจเราก็ทิ้งเลยเหรอหนูเหรอ
ทิ้งค่ะทิ้งค่ะคาโบนาร่าเราก็เริ่มจากการเจียว
เบคอน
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 ต้องของที่ขายส่งๆเนี่ยใครเป็นคนเก็บตังค์
แม่
อุ้ยน่ารักจัง
เห็นบอกว่าลูกตามใจแม่มากอะลูก
ตามใจค่ะ
ตามใจแม่ไงบ้าง
ก็คือแม่อยากได้อะไรหนูก็ให้หมดเลยเพราะหนูมีแม่คนเดียว
น่ารักจัง
แต่นี่เขาบอกว่าความสุขเขาคือการอยู่ในห้องครัวทั้งวัน
ใช่
มีความสุขจริง
บางโอ้ดีจังเลยนะ
ฝันของหนูคืออะไรอะลูก
ฟังหนูคือหนูอยากมีร้านอาหาร
ตอนนี้ไม่มีหน้าร้านใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีหน้าร้านทำเป็น home cook หนูอยากมีหน้าร้านที่เป็นร้านอาหารของหนู
เป็นอิตาเลียนสไตล์เลยใช่ไหม
เป็นอิตาเลียนสไตล์แต่เป็นฟรีสไตล์
ไม่นานหรอกเพราะดูแล้วความฝันน้องหนูอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
เนาะ
พอเขาเก่ง
ว่าไม่นานอ่ะ
เป็นร้านอาหารที่อยากให้ลูกค้าเลือกเองได้หมดเลยเหมือนแบบว่า เวลาหนูไปขายเนี่ยคือทำเหมือนข้าวแกงหนูจะมีหมูอบไก่อบปลานึ่งอะไรเงี้ยให้ลูกค้าเลือกเป็นโปรตีนหนึ่งอย่างแล้วหนูจะมีคาร์โบไฮเดรตให้ลูกค้าเลือกประมาณ 3 อย่าง
แล้วอาหารกับขนมมาลูกถนัดไหนที่สุด
หนูถนัดอาหาร
ใช่ไหม
ได้ยัง
แต่ขนมลูกก็อร่อยนะ
คุณผู้ชมค่ะขึ้นเบอร์ให้เลยนะ ถ้าใครอยากจะสั่งไปรับประทานกันที่บ้านเป็นแบบแพ็คกล่องแบบนี้ ไปพูดคุยกับน้องเขาได้ ว่าน้องเขาขายวันไหนมียังไงกี่โมงส่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยติดต่อได้เลย ดูอาหารเขาดู healthy มากเลยน่ากินรับรองคุณไม่อ้วนแน่นอน
กล่องหนึ่ง70 บาท
ไม่แพง
ไม่แพงนะต้องขายไม่แพงด้วยลูก
ต้องมันเป็นร้อยได้แล้ว
ไม่แต่อย่างแซลมอนเนี่ย100 บาท
เพราะว่าต้องอยู่กับราคาค่าวัตถุดิบของเขาส่วนผสมของเขา
นี่แสดงว่าพี่สูตรทำให้สามีทานบ่อยแน่เลย
ก็พอได้
เขาใส่เลย
แต่ว่าไม่ได้ทำเส้นสดนะลูกเป็นเส้นแห้งซื้อตามร้าน
เขาทำให้สามีเขาทานเขาไม่ได้ทำสปาเกตตี้ลูก
เขาทำอะไร
เขาผัดหมี่โคราช
แยกไข่แดงไข่ขาว
อ่ะแยกพี่สุเชิญพี่สุเชิญ
เจ๊เขาทำอย่างเงี้ยกิ้งไปกิ้งมาไหมอ่ะ
ได้แล้วแต่ถนัดแต่พี่ทำแบบนี้พี่ว่า
แต่ของพี่มันนานนะเด็แต่ของพี่มันนานนะเด็
ได้ครับพี่สุ เห็นไหมสวยงาม
ของเขาได้ด้วย
ได้
กี่ลูกกี่ฟอง
เราอะไม่คิดจะช่วยเลยช่วยเขาสิพูดอยู่นั่นน่ะเนี่ยมีอีกลูกนึงอ่ะเอาสิเอาแบบที่เราบอกอ่ะ
เออนางก็ทำนางได้
ได้นะ
ให้ทำไปไหมที่เขาทำเงี้ยแยกไปแยกมา
เคยทำแล้วไข่แดงแตกปนกันหมด
เจ๊รอเจ๊มือหนักกับเราอ่ะ
นี่ได้ผลได้ผลได้ผลไม่เป็นไรนะ
แล้วก็ขูดชีส
สรุปแตกจริงๆอย่างที่พี่ตู่บอกค่ะ
แต่ถ้าหนูกิ้งไปกิ้งมาเปลี่ยนไปมาหนูแตก
ใช่
แล้วก็เอาเส้นลงไปคลุก
คลุกไปเลยเหรอลูกเหรอ
คลุกไปเลย
คือจบเลย
จบเลยเพราะว่าความร้อนของที่เส้นที่เราผัดกับน้ำมันเบคอนมันจะทำให้ไข่สุก
เอาเกลือนิดหน่อย
ชีสเทอีกพี่ตั๊กเอามาขูดใส่อีกถ้าคุณชอบอ่ะ
นู่นไงคุณแม่
ดูดี
ดูก็ทำไม่ยากนะฮะ
ไม่ยาก
โอ้สวย
แต่ละคน
สวยเป็นก้อนสวยเชียว
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เอ้า
แต่งหน้าอีก
โอ้นี่ไงตั๊ก
พี่ตั๊ก
เข้มสาแก่ใจเธอแล้วตั๊กเอ้ย
ไม่มีครีมอ่ะ
มึงจะเอาครีมไหมเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้กิน
ก็ไปกินครีมจะกินครีมไปกินครีมแค่นี้ก็ทะเลาะกันละ
ดูดิ
สวย
อย่างนี้ดีกว่าพี่ตั๊กเขาไม่กินไข่ดิบแล้วเขาจะต้องกินครีมแต่เรามีคนช่วยชิม
คน
ช่วยชิมไม่แน่การกลับมาของต้องวันนี้อาจจะได้ถึง2เวด้วยกันเวอาหารและเวสายประกวดคุณนวัดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะ นี่นั่งดูทำหัว Amazing Amazing
วัดเอา
แหมเจ้าของเวทีน่าจะกินก่อนนะเจ้าของรายการนะ
ไม่พวกเรากินกันหมดแล้ว
จริงเหรอ
ชิมแล้วมาไกลแล้วค่ะคุณณวัฒน์ขา
โอ้โหธรรมดาแล้วจะใส่ครีมใช่ไหมคุณตั๊กชอบครีม
ถนัดครีม
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะเอาครีมมาใส่ให้แต่สำหรับทาหน้ารอสักครู่ต้องมีแค่นี้ก่อน
ครีมทาหน้า
คนละครีมคนละครีม
ในระหว่างที่คุณณวัฒน์กำลังชิมนะอยากจะขอถาม
เฮ้ยดูดินี่กินได้
กินได้หนูกินได้
เอาจริงๆนะมันไม่เลี่ยนไม่ creamy salty you know มันจะมีความเค็มแล้วก็มีความมัน แล้วก็ไข่แดงเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว
ครีมเนี่ยมาอยู่ในร้านอาหาร
ใช่
เนาะใช่
จะทำเอามาปรับให้เป็นรสชาติคนไทยก็จะทำให้ทานง่ายขึ้น
คุณแม่เมื่อกี้เห็นลูกเนี่ยทั้งหมดที่ลูกทำมาคุณแม่ลองเล่าซิว่าความภูมิใจที่มีต่อลูกเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ภูมิใจค่ะที่เขาทำสำเร็จความตั้งใจของเขาอะนะ แล้วเขาก็ได้ดีของเขาอะแม่ก็คอยแต่ช่วยเขา ส่งเสริมเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ
เป็นกำลังใจอยู่
เป็นกำลังใจค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคนดีๆแบบนี้ต้องสนับสนุนเราขึ้นเบอร์เราขึ้นสถานที่ติดต่อแล้วคุณผู้ชมอยากผูกปินโตหรืออยากนัดไปทานที่ไหนโทรหาต้องได้เลยยกเว้นยืมเงินห้ามนะช่วงนี้ห้ามนะวันนี้ขอบคุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณน้องต้องค่ะขอบคุณค่ะใครที่อยากได้ครีมช่วงหน้าคุณณวัฒน์จะเทให้อยากจะใส่ในสปาเกตตี้ขนาดไหนเดี๋ยวจัดให้สักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
อันนี้นะต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเอกลักษณ์ในการที่ให้นางงามเนี่ยแนะนำตัวเองแต่ละจังหวัดคุณแม่ก็ต้องเคยได้ยินแล้ว ดิฉัน นางสาวศิริพร อยู่ยอดจากจังหวัดนครสวรรค์
นู่น ไปจนถึงเทวดาได้ยินนะ
อันนี้คิดได้ไงพี่
ไม่เริ่มต้นจากไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะสาบานได้นางงามเขามาเป็นตัวแทนจังหวัดแล้วเขาแข่งกันแล้วบังเอิญว่าคนดูเยอะจริงๆนะต้องยอมรับว่ามิสแกรนด์เนี่ยคนดูสดเยอะ ประมาณ 5,000 6,000 คนเนี่ยเต็มแล้วแต่ละคนก็จองรถบัสมาเชียร์ดูนางงามเหมือนดูมวยทีนี้ข้างล่างมันดังข้างบนก็ต้องดังใส่นางงามก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดประกาศชื่อตัวเองและชื่อจังหวัดไปมันไม่ดังเนี่ยกองเชียร์เดี๋ยวจะสู้จังหวัดที่แล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นกำแพงเพชรมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเสียงแหบ แล้วมาถึงจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยโอ้โหมันยากไงมันก็เลยแบบพยายามที่จะคิดอย่างเช่นน่านเนี่ยแนะนำตัวที่จังหวัดน่าน
จังหวัด
อาภาพรนครสวรรค์จาก
อาภาพรนครสวรรค์มาจากจังหวัดน่านไม่ได้อะ
ใช่ไหมน่านตากอะไรเงี้ยจะยาก
ที่บ้านคุณแม่สกลนครนะ
ก็สกลนคร
ได้
ไม่ยาก
นครราชสีมาคือแบบมา
คือให้ ตัวหลังให้ยาวเข้าไว้
ถ้าตราดน่านมันคำเดียวเนาะ
ลากยาว
พี่ณวัฒน์นี่เรียกว่าอยู่กับนางงาม
เอาจริงๆก็อยู่ตั้งแต่กับพี่หนุ่มแหม่มก็คือประมาณตอนนี้เหรอโอ้จะ 20 ปีแล้วนะ 18 ปีได้ อยู่กับมิสแกรนด์เนี่ยปีนี้ปีที่8นะครับเป็นสีสันเป็นชีวิตแต่นางงามจริงๆมันไม่ได้กำไรหรอกนะตอนนี้ก็มาทำ product นี่แหละเอาว่ากันง่ายๆก็คิดว่าประกวดนางงามเนี่ยให้มันตู้ทุนภาษาชาวบ้านเรียกตู้ทุน
มาเป็นธุรกิจได้ไงคะพี่
ให้มันไม่ขาดทุน
คุณณวัฒน์เห็นนางงามเยอะก็เลยรู้ว่าข้อเด่นข้อด้อยวิธีแก้ไขเลยเป็นที่มาอันแรกก่อน
ถูกต้องเพราะว่าอยากที่จะทำ Product ออกมาก็คืออันแรกเลยก็คือเซรั่มรักแร้นางงาม
อันนี้ก่อนเลยเหรอคะ
เอาจริงๆ
ใช่เนาะเพราะว่าอยู่งี้ตลอด
อันนี้ประมาณ 2 ปีเสร็จแล้ว อันนี้ขายได้
มาก
ขายดีเรามีการฉลองไปแล้ว 4 ล้านซอง อันนี้59 บาท 59 บาท แล้วใช้ได้ตั้งเดือนนึงรักแร้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ตุ่มหนังไก่ผิวหนังเนี่ยมันก็จะแบบ
เรียบเนียน
เรียบเนียนไปเพราะมันเป็น skincare เราใส่ AHA เราใส่ E เราใส่ B3 อะไรต่างๆ นานามากมาย อันนี้จุดเริ่มต้นแล้วเราก็ใช้มงกุฎคำว่านางงาม แล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท Miss Grand International ซึ่งถือว่าเป็น umbrella ใหญ่
จำหน่ายเอง
ทำเองจำหน่ายเองนะฮะขาดทุนเองบ้างอะไรบ้าง
อย่าไม่แต่วันนี้มีตัวใหม่เพิ่มแล้วคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ตัวใหม่ที่ว่าคือ
คุยซะยืดยาวตอนนี้นะฮะอันนี้คือตัวแรก ตัวที่ 2 ของเราคือ face serum นางงาม อันนี้เป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็มาแล้วแต่ไม่ได้เอามา ตัวที่ 3 ก็คือ neck serum ทาเฉพาะคอ ให้เหนียงให้เส้นให้คอมันตึง
บอกให้ทุกคน
ตอนนี้สินค้าขาดตลาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเยือนรายการนี้อีก และอันต่อไปที่ทำเสร็จเรียบร้อยขายดีมาก น้ำพริกปลาสลิดนางงามภายใต้บริษัทมิสแกรนด์ขายดีมากไม่ใส่ผงชูรส
ปลาสลิดนางงามเนี่ยทา
ตรงไหน
ท่านผู้ชมฮะเวลาหิวทาท้อง แล้วก็ล่าสุดนะฮะเพิ่งทำนะ hand gel plus นางงามป้องกันโควิด -19 นะฮะแล้วก็บำรุงผิวไปด้วย ตอนนี้ขายดีหมด 5 ตัว พูดถึงตัวนี้ดีกว่า มารายการนี้แนะนำเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น face serum นางงาม ปัญหาคลาสสิกของคนเนี่ยเป็นปัญหาง่ายๆเลย ปัญหาหน้าหมองคล้ำพูดตรงๆ ทุกแบรนด์หากินกับคำว่าหน้าหมองคล้ำริ้วรอยตีนกาอันนี้พูดตรงๆ แต่ของเราเนี่ยเมื่อเดินทางเยอะและนิสัยทำอะไรก็เอาจริงเอาจังทำรายการท่องเที่ยวก็ต้องเปิดเมืองแปลกนะฮะทำอะไรก็ต้อง Amazing เพราะฉะนั้นจึงเดินทางไปทั่วโลกแล้วก็เอาสิ่งสำคัญมาจาก 6 ประเทศ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้พี่ไฮรู้จักดีเปปไทด์8จากสเปน สิ่งที่สำคัญคือ B3 จากสวิตเซอร์แลนด์ เราไปจดสาธารณสุขให้เป็น lifting and whitening นะ เราไม่ได้จดแค่เป็นเซรั่มบำรุงหน้า เราเป็นสว่างกระจ่างเนียนใส เพราะฉะนั้นใครที่เป็นฝ้าใครที่หมอง ใครที่มีเส้น ใครรู้สึกหน้าย่ำแย่
ริ้วรอย
ริ้วรอยเยอะๆ ใครที่อยู่หน้าเตาออกแดดนั่งมอเตอร์ไซค์ลำบากยากเย็นส่องกระจกแล้วดูรู้สึกไม่มีออร่าลองใช้ดูนะครับ1หลอดใช้ได้ประมาณ 1 เดือน เป็นหลอดสุญญากาศนะฮะอากาศไม่เข้าใช้ตั้งแต่หยดแรกจนหยดสุดท้ายไม่มีการเปิดให้อากาศเข้าฝุ่นเฟินไม่เข้านะครับแล้วหลอดเราเป็นหลอดป้องกัน UV อย่างชนิดเข้มข้นใช้ยังไงใช้เช้าและเย็นคุณผู้ชมฮะใช้เช้าและเย็นโดยที่คุณไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเซรั่มของเราไม่ใช่ ช่เป็นเซรั่มน้ำใสจั๊วเวลาทา
ทาทับเลยเหรอคุณแม่
ทั้งหน้าแล้วก็ที่เหลือตบดวงตาตบดวงตา
ก็แสดงว่าใช้ได้ทั้งหน้าเลย
ใช่ตบดวงตาเลยไม่มี eye cream นะครับก็ใช้ตัวนี้แทนแล้วก็คอด้วยสิ่งสำคัญเลยก็คือไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่น้ำหอม
อยากได้โปรหนักๆอ่ะ
โปรหนักๆวันนี้ราคาหลอดละ 450,000 ล้อเล่นหลอดละ450เองนะฮะจดมีทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับ450 บาท 5 หลอดนะครับ 2,250 แล้วยังไม่พอครับผมจัดการแถมเซรั่มรักแร้อีก 1 กล่องแบบนี้ 1 กล่องแบบนี้มี 10 ซองข้างในธรรมดาขาย 590 จะซื้อเฉพาะกล่องนี้ก็ได้เราไม่ว่ากัน
คุ้มมาก
2,840 เพราะช่วงนี้กำลังฉลอง 5 ล้านซองก็เลยเอามาแจกสักประมาณหมื่นกล่องอันนี้พูดตรงนะครับวันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทนะครับซื้อเถอะครับส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ได้รวมเบ็ดเสร็จ 2,840 บาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,990 02 030 0033 หรือ @tsm99 โปรนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับธรรมดาแจกเสื้อบ้างแจกนู่นแจกนี่แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พูดหลุดออกมาจากปากว่าแจกเซรั่มรักแร้ ฝากไว้ด้วยเชื่อเถอะครับว่าในวงการบันเทิง 24 ปีปีนี้ทำอะไรมันต้องสุดแล้วผมก็เอาชีวิตของผมมาทำให้สุด
ผลลัพธ์เป็นยังไงฮะ
ส่วนคนที่ใช้จะมีความรู้สึกอย่างผมเนี่ยนะผมใช้เองจะมีความรู้สึกว่ารอยเนี่ยมันค่อยๆตื้นขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่าไอ้วิตามิน B3 จากสวิตเซอร์แลนด์มันช่วยทำให้หน้าเราสว่างและเนียนและรูขุมขนเล็กลงจริงๆเหมือนกับหน้าดาราแต่ก่อนที่จะลอง search Google ดูก็ได้ว่ารีวิวดีแค่ไหนย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ5 หลอดพร้อมกับเซรั่มรักแร้นางงาม 1 กล่องในนั้นมี 10 ซอง 2,840 เหลือเพียง 1,990 บาทก็สามารถติดต่อได้ที่ 020300033 หรือ Line แอดนะครับ @tsm99 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
แพ็กเกจน่ารักด้วย
คุ้มมาก
ชอบ
สุดยอด
ขอบคุณคุณนวัดค่ะ คุณนวัดก่อนจากการรายการของเรามีคำคม มอบคำคมให้หนูหน่อย
โอเคนะฮะคำคมในวันนี้นะเล่นหวยงวดละหลายพันสักวันจะอดตาย
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา บ่ายโมง 15 วันเสาร์คุณผู้ชมพักใจเย็นๆเลยนะทำใจร่มๆวันอาทิตย์เจอกับรายการผู้หญิงทำมาหากินปังๆเราเจอกันทั้งหมด
6 วันตายแล้วเหลือวันหนึ่งให้ไปหยอดน้ำเกลือนะครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ